สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกัญญาณา นาคถาวรสวัสดิ์นะคะ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1เลขที่ 10 ค่ะ วันนี้ก็จะมาปรับคะแนนแก้คะแนนเก็บก่อนกลางภาคเรียนค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มจากข้อ 1 กันเลยนะคะ ก็คือใบงานนี้เนี่ยเขาจะให้เติมคำนะคะจากคำที่มีมาให้ในกล่องนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยม เริ่มจากข้อแรกเลยค่ะ The ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด is process in which carbon move through different part of the earth it be โอเค เท่านี้ก่อนนะคะ ข้อ 1 ก็คือข้อนี้นะคะ ก็จะตอบ carbon cycle ค่ะ ข้อนี้ตอบ carbon cycle ขออนุญาตเขียนนะคะ โอเคค่ะ สาเหตุที่ข้อนี้ตอบ carbon cycle นะคะ ก็คือเนื้อหาโดยรวมของย่อหน้านะคะ จะกล่าวถึงการเคลื่อนที่ของคาร์บอนในโลก ซึ่ง carbon cycle เนี่ยคือวัฏจักรคาร์บอนนะคะ carbon cycle คือวัฏจักรคาร์บอนก็ตรงนะคะกับสิ่งที่โจทย์ให้มา โอเค ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 It begin when ตึดึง take it in ตึดึง from the ตึดึง during the process called นะคะ ก็คือเราจะทำต่อกันเลยนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างต่อกัน ก็คือข้อ 2 นะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือplant ค่ะ หรือว่าพืช สาเหตุที่ตอบ plant นะคะ เพราะว่าประโยคถัดมาที่พูดถึง take it something นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่พืชทำค่ะ ก็ข้อต่อไปนะคะ จะส่งผลถึงข้อต่อไปค่ะ ซึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตจิ้มสี ก็คือเป็น plant นะคะ ซึ่งเราสามารถเดาได้ว่าต่อไปก็จะเป็นคำว่าคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ก็คือเป็นคำตอบในข้อ 3 คาร์บอนไดออกไซด์ ขออนุญาตเขียนเป็นตัวย่อแล้วกันนะคะ CO2 คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก็คือ จากประโยคก่อนหน้าเลยค่ะ ก็คือ พืชเนี่ยจะดูดซับนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศนะคะ ก็คือเป็นข้อมูลเท็จจริงนะคะ ก็คือพืชจะดูดคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศนะคะ ส่งผลให้เราได้คำตอบในข้อต่อไปนะคะ ก็คือ atmosphere หรือว่าชั้นบรรยากาศค่ะ ก็คำนี้เนี่ยก็จะรวบไปถึงแบบว่าประมาณว่าเป็นอากาศรอบตัวเป็นชั้นบรรยากาศที่พวกเราอยู่นะคะ ก็เป็น atmosphere ค่ะ นะคะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราอ่านรวมๆกันก็คือ พืชนะคะจะดูดคาร์บอนไดออกไซด์ พืชนะคะจะดูดคาร์บอนไดออกไซด์มาจากอากาศนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือ กระบวนการนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรนะคะ ก็คือ photosynthesis นะคะ ก็คือกระบวนการที่พืชเนี่ยใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงค่ะ งั้นเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่ 5 ก็จะเป็นชื่อของกระบวนการของเขานะคะ ก็คือ photosynthesis นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเรารวมๆกันจากตั้งแต่ข้อ 2 เลยนะคะ ก็คือ พืชเนี่ยจะดูดคาร์บอนไดออกไซด์มาจากอากาศนะคะ ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยเราเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือ photosynthesis นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ Then something eat the plant and get carbon from them นะคะ ข้อ 6 นะคะ ก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือคำแปลเนี่ยมันจะเป็น Something นะคะ อะไรบางอย่างเนี่ย กินพืชเข้าไปแล้วก็ปล่อยคาร์บอนออกมานะคะ ก็คือเป็นคำว่า animal หรือว่าพืชนั่นเองค่ะ เอ้ย หรือว่าสัตว์นั่นเองค่ะ ขออภัย ก็คือสัตว์เนี่ยกินพืชเข้าไป ขออภัยค่ะ สัตว์เนี่ย ขออภัยตั้งแต่เมื่อกี้เลยนะคะ เพราะว่าแปลผิด ก็คือ then animal นะคะ eat the plant and get carbon ก็คือสัตว์เนี่ยกินพืชเข้าไปแล้วก็ได้รับนะคะ get carbon ไปด้วยนะคะ เมื่อกี้แปลผิด ขออภัยด้วยนะคะ ก็คือได้รับพืชจาก ได้รับคาร์บอนจากพืชนั่นเองค่ะ ต่อไป Both plant and animal return carbon in the air through แล้วก็เป็น something ต่อนะคะ ก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือ respiration นะคะ ก็คือการหายใจนั่นเอง มันก็เป็นการคือข้อความก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็จะสื่อถึงว่าทั้งพืชและสัตว์เนี่ยสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะคืนคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศของโลกค่ะ ก็คือการหายใจนั่นเอง ขออนุญาตเขียนนะคะโอเค ต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ When living thing dies, something break them down and carbon is released into soil or air นะคะ ก็ข้อ 8 เนี่ย ก็จะพูดถึงว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตตายลงนะคะ something นะคะ ก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยหายไปหรือว่าทำให้สลายไปนะคะ แล้วก็ปล่อยคาร์บอนออกมาจากซากสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้วนะคะ ก็คือสิ่งนี้นะคะ ก็คือ decomposition นะคะ หรือว่าการย่อยสลายนั่นเอง Oh my god.
โอเคค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 9 นะคะ And ถึงไหนแล้วนะอ่ะ Human also release carbon when they burn something นะคะ A process called something. Some carbon is stored in the ground or in ocean where it can stay off a very long time นะคะ ก็คือคำแปลนะคะก็คือมนุษย์เนี่ยจะปล่อยคาร์บอนนะคะ เมื่อเขาเนี่ยเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลนะคะ ก็คือเป็นฟอสซิลอยู่ไหนนะ นี่ค่ะ เป็น fossil fuel นะคะ fossil fuel ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ fossil fuel นะคะ ต่อไปนะคะ process called ก็คือ process นี้นะคะ สามารถ เขาเรียกว่ากระบวนการเผาไหม้นะคะ หรือว่า combustion นะคะ ก็คือเราก็จะคำนี้หายไป คำนี้หายไป คำนี้หายไปนะคะ atmosphere หายไป animal หายไป decomposition หายไป แล้วก็ photosynthesis หายไปค่ะ ก็จะเป็น 10 ข้อพอดีนะคะ การปรับคะแนนแก้ การปรับคะแนนเก็บก่อนกลางภาค ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ